น้อยเลยเบาหว่องบอกว่าเนี่ยเอาหว่องเลยที่ผาย
ปลาตะเพียนยักษ์ครับเอกมันต้องพูดปลาตะเพียนยักษ์ครับ ออกมาด้วยปลาสลิด
ว้าวเลย
ไปไหวกลับไงล้มเข้า อยากรอดรอทั้งนั้นน่ะ
เอาปลาเล็กไปก่อน
เออ มันทิ้งอยู่แล้วเอาไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรอะมันเล่นน้ำอะไร
ตัวที่ยี่สิบครับ
ฮะ
เอ๊ะ
อย่าอยู่อย่าอยู่
ใจอยู่เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
เออ ตัวใหญ่อยู่นะ
อย่าปะนิน
ฮะ
ปะนิน
มันเกี่ยวกลางตัวมันก็เลยดูหนักกันเลย
เกี่ยวกลางเกี่ยวเกี่ยวปาก
โอ้ยนี่นี่นี่พอได้อยู่ ได้สายได้สาย
เอ้งวาย
ตัวความสวยของมันจริงๆ
มันจะไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
ปลาหมอนี่
เบ็ดกระป๋องฮะ โอ้โห
ฮะ ที่ตัวเล็กอะ
two in one
หินเท่าตัวปลาหมอ
two in one two in one
นี่ปลาทูเว้ย
ตาเบลเลอร์เลยอะ
หัวมันโต
ดูของให้หมูไอ้เจ๊ป่ายตัวเองไม่ดูเลย กูไม่ติดว่ะ
มีไซส์มีไซส์
วิวเว้ยสองตัวแกที่ผาปลาทูแกเว้ย
ปลาทูปลาทู
ได้ปลาทูยังเว้ย
โอ้โห ได้สองตัวอีกแล้ว
พี่จันเมื่อกี้ไม่บอกพี่จันเคยเห็นปลาทู
ดูตามันเปล่า
อะไรปะอันหลุดใช่ไหม
ตาดิ
ตาบอดเปล่าเนี่ย
เอ็มมึงถ่ายให้โอมมาดู
ออกรถอะไรกูละ
หกโลได้ฮะ
ไอเอ็มหลุด
ไข่มันไม่มีลูกหรอก
ฮะอืม
ถ่ายรูปให้ผมเลย ฮะ